สร้างอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ใน YouTube ก็กำลังฮิตกันเลย นี่แหละครับ ก็คือการเพาะเลี้ยงปลาซิว นี่เป็นปลาซิวจากคลองนะครับ จับได้มาแต่มันยังไม่มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ เป็นปลาที่กินน้อย และก็ไม่ต้องการ ออกซิเจนมากมายนะครับ น้ำก็ไม่ถึง กับว่าต้องใช้น้ำดีอย่างเดียว น้ำก็ปานกลางเขาก็พออยู่ได้ ดูใน YouTube มาเขาว่าประมาณนั้นนะ ลำก็20 บาท ถ้าขนาดนี้น่าจะกินได้เป็น6 เดือนนะมั้ง รอดูว่าเขาจะออกลูกไหม แต่ยังขยายพันธุ์ไม่ได้นะ ว่าตัวเล็กก็ยังมีอยู่ ยังไม่สามารถที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ แต่ก็เห็นมีอยู่2 ตัว 3 ตัว ที่เป็นตัวใหญ่ๆหน่อย ครับลองเลี้ยงใส่ กล่องดูครับ เป็นการทดลอง ถ้าผ่านล็อตนี้ไปได้สัก6 เดือนก็จะ ทำเป็นจริงเป็นจัง จะตั้งไว้ข้างๆบ้าน จะเอาต้นไม้พวกนี้ออก นี่เอาต้นไม้พวกนี้ออก แล้วก็ ซื้อกล่องอย่างนี้มา สัก 7-8 กล่อง เพราะว่ามันสามารถย้ายง่ายจับง่าย ปลาซิวเนี่ย ไม่มีก้างเขาบอกนะไม่มีก้างเล็ก กินได้ทั้งตัว ไม่ต้องขอดเกล็ดนะครับ ทานได้ทั้งตัวเลย ไปชุบแป้งทอด ก็อร่อยหรือจะไปทอดกรอบ ไปทำเค็มกินกับข้าวต้มกุ้ยก็ได้นะ เป็นปลาที่ ไม่ค่อยมีโรค แล้วก็เป็น อยู่ในห่วงโซ่อาหาร ที่สามารถเลี้ยงปลาอย่างอื่นได้ด้วยนะครับไปเป็นอาหารปลาอย่างอื่น หรือเราเอาไปทำเป็น เหยื่อตกปลาได้ เขาว่ามาประมาณนั้นนะ เราก็เลย ลองทำดูพอดี ได้มาอ่ะงั้นเราลองเลี้ยงดูซิว่ามันจะรอดไหม ที่จะมาวันที่4ที่ผ่านมานะครับที่4 กันยา วันนี้ก็วันที่6แล้วใช่ไหม2 วัน มาวันแรกก็จะมีกระโดดอยู่นะ ก็ใช้มุ้งเขียวคุมไว้ แต่ตอนนี้ไม่กระโดดแล้วไม่กลัวคนละ ก็คุ้นคนง่ายนะ ถ้าเราไม่ทำอะไรมัน ไม่ต้องใช้ออกซิเจนเหมือนกับปลาหางนกยูงเลย เลี้ยงเหมือนปลาหางนกยูงเลย แต่อันนี้คนกินได้ปลาหางนกยูงกินได้ปะไม่แน่ใจ <laughs> ไม่เคยกินเลย แต่ลองเลี้ยงกันดูนะครับ เป็นแหล่งอาหาร ว่างๆปลาหากินยากอยู่ราคาก็โอเคพอประมาณ นี่นะครับปลาซิว ลองเลี้ยงปลาซิวนะครับ ก็ อันนี้เอาน้ำฝนแล้วก็น้ำประปาผสมกันนะครับ น้ำประปาแล้วก็พักไว้ก่อน ก็ หาวัชพืชมาใส่ให้เขา ก็จะได้ไม่ตื่นจนเกินไป อยู่ได้ครับ อยู่ได้อยู่ได้ ก็ตุยไปไม่กี่ตัวหรอก เพราะหลาน ชายมาเล่นมาจับมันบ่อยก็ตกใจ แต่ตอนนี้เริ่มสนิทคนละ ไม่ค่อยกลัวคนละเห็นไหมถ่ายได้เลย ถ้าชุดนี้รอดสัก เดือนเดี๋ยวซื้อ กล่องมาใส่ใหม่นะ นี่ ซื้อกล่องมาใส่ใหม่ เพราะว่ามันจะจับง่ายนะ เราจะปล่อยไว้สัก100ตัวน่าจะได้มั้งกล่องเนี้ย100-200ตัว ให้รำอ่อนเป็นอาหารนะครับ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น เขาว่ามาประมาณนั้นนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ การสร้าง แหล่งอาหารสร้างรายได้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม